ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ตลอดครึ่งปีหลังที่เหลือเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์จะถูกพัฒนาขึ้นไหมนะคะอ่ะมาจ้าก็สวัสดีนะคะ ทุกๆคนมาพบกันในคลิปแบบ Random นะ วันนี้มาเลยจ้ามาส่องพลังงานเปิดพลังงานของพวกคุณกันนะคะ แม่หมอขอ5ใบจ้ะ อีกครึ่งปีหลังที่เหลือนะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์คุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ใบแรกนะคะว้าวค่อนข้างมาดีนะคะใบแรก3ถ้วยนะคะ7ถ้วยนะคะขอ6ใบเลยก็ได้ค่ะ ขออีก3ใบนะคะThe High Priestess นะคะ6ดาบจ้าและอะไรอีก6ไม้โอเคแม่หมอว่าดีขึ้นแน่นอนใต้สำรับนะคะเป็น7เหรียญนั่นเองค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของคุณอีกครึ่งปีหลังที่เหลือเนี่ยนะคะ สำหรับใครที่เป็นรักตัวเลือกนะคะเอารักตัวเลือกก่อนแล้วกันนะสำหรับใครนะคะที่เป็นรักตัวเลือกหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรอย่างนี้นะคะภายในครึ่งปีหลังแม่หมอว่าคุณเนี่ยนะคะจะมีทางออกจะพบคำตอบนะคะจะพบทางออกให้แก่ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะยิ่งขึ้น คนที่รักตัวเลือกความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ยังไม่ถูกพัฒนานะคะมีโอกาสที่จะค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะคนที่ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ความสัมพันธ์อาจพัฒนาขึ้นคนที่เป็นรักตัวเลือกนะคะเป็นรักที่หลบๆซ่อนๆนะคะคุณอาจจะมีความเข้มแข็งในความสัมพันธ์ในจิตใจของตัวเองมากขึ้นจะพบทางออกนะคะจะรู้คำตอบให้กับตัวเองนะคะว่าเป็นอย่างไรควรทำอย่างไรกับตัวเองดีให้ความสัมพันธ์นี้อยู่บนความไม่อึดอัดนะจ๊ะส่วนสำหรับใครที่ความสัมพันธ์ที่ แบบความสัมพันธ์แบบชัดเจนกันแล้วนะคะความสัมพันธ์ที่ ไปกันได้ไกลแล้วอะไรเงี้ยเช่นแฟนคนรักหรือครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเนาะค่อนข้างจะ มีอะไรเข้ามาให้กระทบกระเทือนในความสัมพันธ์แบบนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันจนบางครั้งเหมือนกับแบบว่าจะ ค่อนข้างทำให้สั่นคลอนในบางครั้งแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะคุณและเขาจะสามารถฝ่าฟันนะคะสิ่งต่างๆไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ บางคนอาจจะคาดหวังในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้เนาะคาดหวังอยากให้ดีที่สุดอยากให้เป็นอย่างงู้นนี้จนบางครั้งมันก็เพิ่มภาระเพิ่มความหนักในความสัมพันธ์ให้กับตัวเองอะไรแบบนี้เนาะก็ให้มัน ดูแลความสัมพันธ์ของกันและกันให้มากๆดูแลความรู้สึกของกันให้มากๆมาใส่ใจคนรักมาแสดงความรักให้แก่กันเยอะๆรีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะแล้วก็อย่าไปคาดหวังอะไรบ้างปล่อยให้มันเป็นไปแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นั่นเองนะคะในครึ่งปีหลังถึงแม้จะเหนื่อยจะหนักสิ่งที่ฝ่าฟันต่างๆเนี่ยนะคะก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะพอมาสุดท้ายนะคะสุดท้ายไปปลายปีเนี่ยนะคะ ชีวิตความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยนะคะ ก็จะ happy แล้วก็หายเหนื่อยนะคะ จากสิ่งต่างๆที่ร่วมผ่านกันมาด้วยกันนะคะ ร่วมสู้กันมาด้วยกันตลอดนะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองจ้าและนี่นะคะก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะ เรื่องราวความรักนะคะของพวกคุณในครึ่งปีหลังที่เหลือนี้จ้า